สวัสดีครับพี่น้องครับผม พาพี่น้องมาหาปลาครับวันนี้
นั่นคุยหนู
แนวแก่หนาว
เอาเอาเอากินก้อนหมู
มามันบ่พอไทยกัน เคยเก็บหนาวเคยเก็บขา
ถ้าเขาบ่ได้เอาตีนมันอยู่อยู่บ่ นั่นนี่ ตีนแค่ไหม
เอาที่เป็นหยังกับลูกลากเอาคน
จมอยู่
ลากมาเลยบ้าน
เข้ามานี่เจ้าเอาเอ็น
เอาดึงออกไป
มามาดึง
ไอ้หมิ่นงูเนาะ เที่ยวไงไผกูแท้เนาะ
งูยังเหรอวะ
ฮะอิหยังวะนี่
มันกระจังแล้ว
ตามตั้งแต่ถือกุ้งก็กินเลย
ไอ้ว่ามัน
ต้องรู้เอาตีนมาหน่อย
ขายไปเลย
แกแกเข้ามาไปเอาแท็กไปแก แกหมดเลยเอาเงิน
บ่ได้ปลดบ่บ่ปลด
โอ้ยยังอยู่พื้น
สังอยู่ประมาณ
ขาดต้องแหกเอาลูกแล้ว ใส่ไปไปน้อยเพิ่น
เอาประมาณแสนหนึงเหรอ แสนหนึง
อีกแค่นึง อย่าห้าเพิ่นมันลงห่างเพิ่นลงเหรอเรื่องห่างเพิ่นนะไปลงห่างลงหลวงเฮ้ยพุ่น
นี่มันคือคน
ใช้ทางผมเดี๋ยวที่ดูเจ้าเจ๊ของน้ำ เร็ว
ต้องพูดสิ
บาดเจ้าลูก
นะประมาณมันแผลร้อยบ่นอนนี่คือเป็นนิ้ว
เอาเจ้าเอาลูกคน จะมีลูกมันได้ดีบ้าน
โอ้ย ยังกัดคนก็จิบแล้วแกเสียบมันไม่ไหม คน
เอาลูกมันมารู้ที่ดู
มันก็จังไหนวะก็อยู่วัด
นี่เดี๋ยวไปสู้สู้เข้าไปกันบ่อยมันทิ้งหัว
เออนั่น บานเอาลูกมัน ปลาก็มันมันไม่ได้
นี่ล้อมพาครับเดี๋ยวจะเอาเอาหญ้านี่ขึ้นแม่นปะ
ยังให้มันคือหางว่าสองตัว
พี่ว่าจะให้หมุนตีน
มันคือ
หาขาวก่อน
สองตัวเนี่ยมันลงลงมันมัน
เรื่องคนเดียวแบบนี้ หมุนปลาหมุนออกข้างใต้คือมือเนี่ย
ลูกมัน ลูกมันเหินไปเขาไปเอาลูกไป
ฮะ
เจ้าจะไปเอาน้ำพื้น
หาผมไป โอ้โห
เอาหญ้าขึ้นตอนนี้นะเดี๋ยวจะเอาขึ้นแล้วนี่ สร้างสุรินทร์อยู่เนี่ยนี่
นี่เนี่ย
โอ้ย
ปวดใจเหรอ
ไปเกี่ยว
สากดินบ่
นี่มันตั้งนี่แหละเจ้าลงไปไหน
ปลายมันเงาอยู่บ่
เงาตื่นแล้ว
เว้ยมันติดตัวจมเนี่ยหันนะค่อยๆระวัง หาบน
หวานสิฮะเอาหวานมันนี่คือคมอยู่
คืบหนึ่งอยู่หรอก
กี่ของหอดพี่เนาะ
ยังอ่ะ กวดโคกเขาอยู่หันอันอยู่เนี่ยเห็นมีสองเออกวดป่าแล้วกวดด้วยกันตลอด กวดโคกก็จะว่ากวด
โอ้ยขวดนั่นของกินต้องขวดนั่นน้อยๆได้ไหมหรอ
กวด
เดี๋ยวไม่พอไปหานั่นรถ
บ่เห็นบ่
เอาดึงตัวนี้ขึ้นเอาเอ็น
มันเป็นจะใส่
เร็วเร็วนะ เร็ว นี่กับมักน้อยอยู่นี่
เอ๊ะ นี่ก็บอก
หุ้ยเล่หุ้ยติล่ะ
เขา
ทางร้อยมันมันมึนนะ
จะไปเหยียบ
แบบเพิ่นตอกเสาเข็มอะ
โอ้ยพี่ครับวับวับอยู่
เดี๋ยว
พี่จะน้อยกัน
เอา
ไปบ่ขืน
เดี๋ยว
ไอ้
ไปยังต้องกระเดิด
ยังนี่นี่ไปพักกันเลยมาจะดิดนี่ เอาไปกินหยังเดี๋ยวกิน
ยังเอาไปด้วย
เอาไว้เฮ็ดหยัง <laughs> เอาไว้เฮ็ดพันธุ์บ่
เอาเอาไหมเอาไหมเอาซักเอาดึง
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันมันมันเอามือนึงมองนี่
โอ้ยมันทำมันพังมันมันพังจิตเนี่ย
เอาซักดึงดึงไป
นับติละหนึ่งสองสาม
หนาเลี้ยงแห้งบ่ออกก็ไป
ไอ้
หนึ่งสองสามมันก็ขึ้นพร้อมกัน
ไปหาปลาดุกมันก็ยัง
ปลาดุก
ปลาดุกพี่ปุ๊บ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 จุดนี้ได้ทำกัน
เนี่ยเนี่ย หามันที่ทำ
พุ่นจกเข้าไปเบิ่งก็ได้
เอาเอาอย่าง
ตัดนี้เนาะ
มีมีไม้บ่วะ
ปลาดุกปลาดุก
เอาไม้มาเฮ็ดเป็นไม้งามขอดึงไหมไปตัดมันจะคล้ายเป็นงาม
ดึงก็บ่ถือข่อยว่าไอ้
ขอ
งัดทั้งไตเลยเป็น
ฮะ
บ่มันบ่ขาดมันติดขี้ดินอยู่ตัวนี้
มันบ่ขาดมันกินตั้งไตฮะ
มันมันขาดอะไรมันหนักมัน
ไป
เออมันหนักมันในเกิน
ไงเกิน
ขำหมอมันทำนึงมันอยู่นี่แล้วป้า
แหงเขาถึงจะบอกรถไถมัน
พากันเอามีดไปนำเด้อข่อยก็เอาเกี่ยวมาดวงหนึงข่อยว่า
สอบยังเขานับสอบเร็วน้ำให้ฝากยังมันจะบ่ครบ
โอ้ย บาทอุบาท บอกว่าหัว
เขาเอามีดมาอยู่
หนักพอเราขึ้นมาได้
ไปซื้อปุ๋ยกับยามาเช่าชุดเดียวเบิดเงินแปดพันกว่าไปชาจ๋าวงอีกที่ว่าสองหมื่นหมดเที่ยว
โอ้ยอยู่เด้อ
ขนาดพันสองแล้วนี่
หาเบิ่งฮะเอาไปปุ๋ยมากกับมือกูกับมือ
เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้หน่อย
เอามาห้องผืนก็มาสีมาใส่ทึ่งๆมันบ่เฮ็ดหลายเฮ็ดน้อย
เอาหนึ่ง
หนึ่งสองเดี๋ยวหอครับหนึ่งครับ ขาดป่ะหรอ
ขาดบ่ขาดอยู่
เบิดหรอ
บ่
เข้าไปทางไหน
จกจกมึงจกมึงทำมันปลามันก็หมุนได้วะนี่
ถ้ามันเป็นถ้ำเข้าไปมันก็เข้าไปพุ่นเลยนะ
โอ้ยเลือกขึ้นด้วย เลือกขึ้นดีขนาดนี้ หมุนไปพุ่นเดี๋ยวเขามาตั้งนี่ออกกับตัวกับพี่แล้ว
แต่ว่าคันเอาลูกแหเข้ามาก็ค่อยๆทำเอา
เอาเขาดูผมแหก่อนเดี๋ยว
เออ
เย็นเดี๋ยวเย็นเดี๋ยว
แม่นแม่น มันมองคือตัวหรอกมันแต่ฉากเก็บบ่เบิดอยู่
เออ ว่าเอาเอาขึ้นตอนนี้เดี๋ยวก็กลับเข้ามาอยู่อีกคือเก่า
บานเขาบานเขาเจ้าจังลูกผมแหเขา
เออค่อยลูบหางแหเอา
ไล่ไล่ออก
ไล่มันออกเอาเนี่ยตุ้ยวันนี้เอาซะ
เดี๋ยวจะจะสุดท้ายจะต้นเหมือนกับพ่อ ตอนนั้นทิ้งจงมาจักน้อย
เอาไม่เอาเอง
ไป
ฟัน
หนึ่งสองสาม
โอ้ยมันขาดเจ้าของแล้วนี่
อือหือ
มันไม่เกิดนี่
มันมันมันตีขี้ดินมองเนี่ยมันมันสนุมเก่า
หากมัน
หากมันหากมันทับอยู่นี่
ใส่ยังซี่ละ
โอ้ย
ก็มันมืนหยันกับไป
มันมือหยันมาไป
หินมันมืนเขาเนี่ยไปมามาสักมันมาเบิดแต่ตอนนั้น
น้ำมันก็มาเบิดต้นเบิดเต็มต้น
ของมันพัวเว้ยเฮ็ดมาได้บ้านตัดเขาคือ
เออเคยตัดค่อยเอาขึ้นเอาขึ้น
พอตัดก็ยังค่อยๆดึงมาเรื่อย
เออมันสานกันมันจะเดินง่าย
ตัดต้นตัดเต้า
ตัดเป็นหนาไปตัดเป็นหนาไป
ต่อตัดต้นหัวน้อยมาจากไหนพระเขาลุงสักก้น
เจ้าเจ้าขอตัดมาบอกมันตัวเทียนเนาะ
พอสิดึงขึ้นฟังคนนี้ไง เขาตัด แหกแหกดึงขึ้นมองมันขึ้นง่ายๆนี่ แหกไปนี่เบิ้งไงก็ได้ก็จะสิเฮ็ด นี่สิขึ้นขึ้นโด ของมันมอน
มันละมื่นนะ แหกแหกเอาเแหกไปก่อน
จงเดี๋ยวจักหน่อย
เอาจะตั้งไหนก่อนโอ้ยปลาตัวนี้มันต้องพุดพุดมา
ปลาดุกต้องไงเนื้อหันมันมันว่าปลาดุก เอาบ่บ่หนูบ่แม่นบ่
บ่บ่ ปีซา
บ่ผู้กรนะผู้เสียเดียงไง
ปีปีซาใช่ไหม
อ๋อบักที
ปีกับซาครับ ปีซามา มาป่าจี
มาผู้เดียวก็จะได้เนาะ
ปลาเสียกมันหลายแสนมา
บ้าระหำ
คนละวันบ่
มันขึ้น
คนละวันบ่
เอ้ยกลับไปซอยซะย้ายหนูก็ได้ต้อง ไปซอยมัน
ซอยมันขาดพูนพูน
สามสองเที่ยวแล้วมั้ง
แต่ก็ขุดน้ำมือเช้ามันก็บ่ขึ้น
ปลาบ่พี่น้อง
อันนี้แห้งอยู่เนี่ย ขุดเมื่อไหร่มีแต่บักสามโมงสี่โมงก็แล้วไปอันว่ามันสีย่างไว้ขุดแบบบักจังมันนึงก็แล้ว
เอาสิเบิดแล้วหญ้าเอาขึ้นสิเบิดแล้ว
นี่มันกัดไปคน
ไป เอาขึ้นไป
เอาเนี่ยเอาเอ็นจะมาเอาบ่ปาน
ครับถึง
บ้าบ่พูดนั่นโคตรนั่น
ถึงสักครู่นี่
เอาเนาะ
นี่
พูดเขา
พอถือได้บ่เออพอถือซ้ำ
เอ้ย ทางมัน มันจะเขาอยู่มันนี่นี่ไง ก็เลยไม่ต้องให้บ้านเนี่ย
มันเป็นปลาสลิดเนี่ย
ที่มันสวดได้นี่
ก้อย
มันเป็นเออโอ้ยทับเป๊ะเลย
ก้อยก้อยเป๊ะ
เอาเฮ้ยยางเฮ็ดกระสอบไปน้ำ
ก็อย่างคือมือแต่มองนี่มันอย่าบ่อยู่นี่ไหม
อือเอาเอา
หมออย่างคือดกแท้
ยังคือบ่ขาด
มันยังต่ำตึกบ่นี่
ฮะ
เอาขึ้นนี่เลย
เอาคือบ่ขาด
เอาขึ้นสูงสูงนี้
เอาดึงดึงดึง
โอ้
ตัดได้ทั้งก้นเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวขึ้นบันน้ำขึ้นบันไหน
เอาเกี่ยวมาตัดเนี่ย บ่ขาดบ่โอ้ยแล้วมาตัดเนี่ยอะไรคือตัดก็ได้
มามันขาด
ให้มันก็บักสันนะรู้ว่าทนมา
หัวน้อยย้ายบิน
สัน สันมันก็ยังก็บ่บอกว่า
น้อยย้ายบินผู้ใด
หัวน้อยย้ายบิน
ลุงที่ดูน้อยย้ายบินเอ้ย
หัวน้อยย้ายบิน
ทางไหนก็ว่าให้ลองกันท้าไป
ปลาย่างไร
ชวนผู้สาวเราผู้พาไปกัน ว่าไปนอนถ่ายอยู่ฮะ ให้เลย
มันก็มาเนี่ยเฮ้ย
ผู้ใดให้กันให้กันเลย ว่านะหำเช็คเลย
ไอ้พี่น้องปลา ปลาหลายขนาดปลาขาว
ครับนี่แล้ว
เอาเอา
แล้วคนก็ดึงนี่นี่
เอา
ตอนนี้เอาหญ้าขึ้นสิเบิดแล้วครับ
เอาขึ้นไป
นี่มันกระดันตรงนี้คนก็ดึงปิ้งนุ่มไม่หันนู่นน่ะ
ที่ห้าสามตัวมันต้องนี้
หญ้าขึ้นในเบิดแล้วก็ซอนซอนเข้ามา
เอา
หาสวยเฮา
ใกล้
โอ้ยมีแต่ของมีแต่
ๆรอฟัง
มีแต่คุณเหมือนมีแต่ซ้ำกลุ่มเลย
คุณที่ห้า มันหมุนออกนี่เบิดตะบุญ
เฮ้ย
หนุ่มบ้าบ่
นี่มันก็เปิดเบิ่งเครื่องอยู่นี่
บ้าเอ้ย
ปลามันอาศัยอยู่ครับ
เออเขาก็มาหันเห็นบอกไว้ป่ะนั่น
โอ้ย
เครือผักกระเฉดนี่แหละครับ
มันได้ที่หายคนดี
อันใดไม่อีกแล้ว
ออกข้างในมัน เอากินตัวมันยัง
เอาตัวพี่บานเตี้ยนลูกของไว้มาบังไว้เหยียบไปเด้อ
เอาไหนเฮ้ยมันจะไปเพชรป่ะนี่
เหยียบอยู่
เฮ้ย ต่อเรื่องไหนเลย
มันบึดวัดบึดวัดอยู่ทั้งนอกอยู่ทั้งในมัน
เบาไปไหนมั้ง
ปากนี่พ่อว่าพาไป
เออเบิด มีกำลังใจกัน
<laughs>
หาน้ำกันเลย
เขาจะตีนไผ่เยอะ มันหยามันขาดบ่ร้อง
เออ
ผมเวียนก็ย้อนแพ้มันคุ้มหรอก มันบ่ขาด
ลุงรู้แก้ต้นดอกพยพลูกแค่ขึ้นมาคุยบานมาทีเดียวเลย
เอาว่าเสร็จเลย
แค่ไหน
นี่แกมมุมนี่
เอา
ไป เอาไหนละ
โอ้นี่ไม่ดูเหี้ยนี่
เห็นเลย
นี่เลยเขาเห็นเขาจำอยู่นี่
มันไป
พี่แล้วหลงแหอยู่พี่แล้วมันคาดอยู่คือรักพอดีเลย เอาดอกแหกับตอนยังมาบ้านเขาเขาดึงตัว
เอาไปมามาดิ
นี่เดี๋ยวกำเอานี่นี่เดี๋ยวเห็น
นี้ขึ้น
เห็นไหมมา ที่มาเลย มันเปล่าขึ้นด้วย เฮ้ยกิน
สาม
ไป
สามขวนอยู่ทั้งนั้นมันก็มาที่ละวัน
มันควร
วันนี้ก็เป็นหัน
เออนี่ละ ดึงมาออกดึงมันขาดทั้งหมดนี่ไงเสียกใส่มาเลยได้มา
นี่ แหมอยู่ไกลแห้งไหม
เอ้ยห้าห้ามาห้ามาโอเคมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขามาเถอะว่าเช็คไปยืนอยู่ข้างนอกบ้านนี่ ไปยืนข้างนอกแพ้บ้านกูสิ
โอ้ยหาทางบ้าเซ็กเหรอ
ปันที่ไปได้เปียวเอียนถึงพวกพวกที่แหงก่อน
ได้ ได้ฉายาใหม่แล้ว
ทำไมเนี่ยมาเขาว่าพี่เขาพี่
ว่านะหำซิก
ว่าแล้วหำ ว่าแล้วหำกำหำกลางคืน ฮะเอาไปยังมันติดทะลุแพ้แล้วนั่น
เอ้ยมันสิไหลลงห่วยมันสิแพ้สิล่มไปดิ
เนาะ ทำเบิ่งดูนี่
ก็มาตัดเอาทีละเครื่องใช่ไหม
โอ้ย
เป็นบ้าแล้ว
เออหักรถหักรถ
อยู่บ่อยู่บ่
จับของเงือบมันนั่น
ใส่กระสอบ
จับของเงือบมันยกเขาไปในเงือบมันเออ
แต่พอพักกันกระสอบม้ามก็เป็นมาเพราะงั้นมาหักคอมนี่
จากที่ว่า ของป้าทำซิ
ไปเอาขึ้นไปนี่ร้องจากของกองหันได้บัน
เขากระสอบมาบ่หยังมาเลยมันเดี๋ยวตะคู่ไม่เดียวมา
มวยมาพอยางมัน มันงืด
คิดมาจังไหนเดี๋ยวเราจะมาหากินหนาอยู่
สอบคุยกันบ่มาหรอเอ้ย
ยางเอามาหอดสอบปุ๋ย
ป้าละหำซิก
นั่นเดี๋ยวเขาว่าจะเสียมอย่างไปเด้อ
ใช่
หาเงียบ
จังมีจังอันนี้เอาไปเห็นเบิดก่อนวะ
ถ้ามีข่อยมาอยู่ข่อยหารถตลอด
เอาบอกกันแบบปะ เอาสอบน้ำกันข้านไม่ได้ใช้ปากเราแล้ว
ก็บ่เป็นหยังดี
เอาไปลองมันเอาขึ้นนี่
ดึง สาวลูกเอ้ย
กองกองกองเลย
เอาบ่ฉันไปเอาอยู่เฮียนก็ได้ตัวนี้อยู่
เจ้าสาวลูกไหม
แล้วสาวลูกขึ้นไป
เจ้าเป็นผู้ซักลูกก็หันมัน
เนี่ยเอาโตขึ้นไปพี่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 ลูกน้ำเขาเนี่ยเอาตัวนี้ขึ้นไป
ดึงขึ้นมา
ซักสาวสาวขึ้นไป
เออเอาไปกองพวกไปเอา
สาวสาวเออสามดอกคมสาวดอกคมสาวกับคมคมจะฟังมันได้
นั่งอยู่โคกมันซักขึ้นไปเลยเออ
ไก่นาทีสุดท้ายแล้วปลาคอมันสิเริ่มล้วนเละได้บัดนี้เริ่มก่อกวนได้บัดนี้
นี่มันสิซ่อนบ่เคยอยู่หม่องนี้เดี๋ยวนี้
มา
เฮ็ดให้มันเป็นผงไว้
มาตัวบานมัน
เฮ็ดเป็นผงเลยเหรอ
อันนี้บานรวดเลย
ปลาตื่นเหรอ
มามันแล้วเรื่องเครื่องแข้งคือบ่ดึงบ่ขึ้น
พูดเลย ถึงบ่มาได้
เอามัน มาใส่
เอาดึง
ให้มันเคียงๆก่อน
มืดมัน
ดึงเข้ามาอีก
รู้ไม่รู้ให้มันเคียงๆก่อน
เออ
ถึงกันไป
ระวังเด้อมองมองนี่มันเลิกเด้อนี่
เอาจอนสาวลูกขึ้นถึงเลยเด้อ
เออเพิ่นสาวขึ้นมาให้นี่
โอ้ย
เอา
มันมัน นี่มันดักเห็นบ่เนี่ยมันแพ้อวยอวยมัน เพราะว่าไอ้มันหนักกี่ตุ่ม
กินปลาทำไมมันรู้เลยกินกล้วยหมูกล้วยหมูไปหรอก
ครับฮะ ให้เขาใส่บาตรอันนู้นเฮ็ดนี่
นี่เดี๋ยวยังเขานี่นี่คือนี่
ทั้งทั้งทั้งก็ไปให้บ่
นี่ก็ไปนี่
ท่าน ท่านจุดเอามาห่อนนี่มันก็มันก็หาเพื่อ
นึกอีกบิดใส่กันบ่
ฮะ
อยู่ได้
ดึงมาใส่กันกับบิดบิดบิดไปกันยุกขึ้น
เฮ้ยเสียงที่ปลาจะออกว่า
มันสิมาบ่ล่ะนี่
เฮ้ย
มันสิมาบ่ล่ะนี่
มา
แต่ดึงขึ้นมาเสียวดึงขึ้นมาดึงมาบิดบิดใส่กันดึงดึง
ลุงหลวแต่แต่ถ้ามันมาฮอดแต่ตั้งดักขึ้นคนตีเลยเออถึงมีคนถึงนี่นะ พอดังมาอีก มันไกลหรอ เออเสียไหม บ่ยังไปตักข้ามมันยามันเต้นมันโดดยามันโดด
ถุงผ้ามันอยู่ไสล่ะ
ถุงมันอยู่ผม
ถุงผ้าอยู่ไกลเองเด้อพูนอยู่ปลายไม้
ยามันขี้ตมเสียดึงบ่มาเลยขี้ตม
โอ้ยเสีย เจียมเจียมเบิ้งมันไม่มันไม่ผ่ากับจมูกตะวันตื้นตื้นนะ
ได้จีได้จีดึงแห้งไหลมันจะหามันจะหาว มันจะถูกแห้งนี่ ถูกแห้งจะหาวมันจะอ้าขึ้น
เอามาเนาะเอา
เอา สาวขึ้น
เดี๋ยว ทางไหนจะเอาขึ้นทางนี้เขาขึ้นบ่
อืม ดังดองดึงไปเอา
เอาเดี๋ยวไปที่จอด
สุด อ๋อ
เอาผมก็สบานบ่ออกที่ที่เราอยู่ใน
เหลือเส้นแข้งข่อยว่ามันเลือดออกทุกๆเลย
เอาขึ้นมาขึ้นมา
ได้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 คนนั้น
เหี่ยวมัน
ที่เรามาซื้อมาซื้อกระสอบเดียว
เอา ตอนแม่เบิ่งผสมทั้งอันเอาสีดีบ่เขาจะใช้
ตายตาย
เดี๋ยว โอเคนะบ่ต้องเหยียบเหยียบหัวขวด
มาเดี๋ยวมาอีกแล้วมาเดินไปก่อน
มันสวนยางแห้งกันอยู่มันออกได้เนาะ
อืม มันสิสวนจะมาค้นนั่นเนี่ย
โอ้ยห่าสวนแห้งอีดี
แต่มันแห่นี่ขาดไปเลยมั้งนี่
สวนมาอีกเหรอ สวนมาอีกเหรอ
นี่มันจะอยู่ลำพังนี่เดี๋ยวมันจะออกกันได้ลำพังนะเอาเห็นน่ะ
เออ นี่แหละมันอยู่นี่
ย่ามันหมุนย่ามันหมุนไอ้หมุนพักเกษตรไหม
คุณมามาให้เอาตัวคุณไหมเขาไปเอา
มันนุกคนก็ขานิกดันอยู่นี่นิกอยู่นี่
เอา
ของนี่เลิกได้นี่ของผาไอ้นี่
เอาพอเย็นอยู่นี่ได้บ้านเออเดี๋ยวฟังคุณมาบ้าน
จังไหนเนาะ
ไปฟังเฮ้ยไป
เฮ้ยฟังอยู่จังไหน
เฮ้ย
ไปฟังต้องหูไปยัง
แล้วไล่ตัวนี้แล้วไล่ขึ้นมานี่มันถูกต้องของฟัน
เออ
แต่ว่ามันมันสิรักกินเล่นอยู่มัน
พี่ได้แหมันสนพี่เอ๊ะ
ที่แล้วกินสนุกไงที่
เอาลูกแหววิทย์กันไปยังเหรอ
ฮะ โอ้หูจะกันแบบนี้
เออ จะเดาวะ
สู่ห้องสู่ห้องดึงมาได้
แมน ดึงซักเงาไว้ขึ้น
ดึงซัก
ซักแบบตัวนี้เลยนี่
เอาเอาฟังหน่อยเข้ามานี่ทางนี้อีกบ่
ตัวนี้ก็ซักขึ้นเป็นสีคือกันนี่
อ๋อ
ซักแล้วเนี่ยมันสิกนี้
เหยียบไปเด้อเอาซัก
บ่ไม่ลองซักเข้ามาบาดต้องแหตีกัน
เจ้าเจ้าเหยียบไปเด้อ
เออ
หนุ่มหูเขียวเกี่ยวใส่กันแม่นดี
พยานมันหมุน
เอาเกี่ยวใส่กันนี่
โอ้ย
เออ
เขาใช้ไงบ่ได้บ่ได้
พี่เฮ็ดอะไรบ่ทันบ่ทันนี่เขาบ่ฟ้าวเฮ็ดเอาตัวนี้
ยิบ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 
ตอนนี้เอาถุงมาสีซะ เดี๋ยวเราไปยับไม้มาอีกก่อน
เออพยายามไม่มาเอาซัก
ยับไม้ทั้งหลังเขามาอีก
มือตีแพ้ตัวนี้ดี
อ๋อมันเหลืออยู่น้อยๆเลยบ่
โคมา
ปลาขะแยง
มามามาบ้านมามันออก
โอ้ยอ๋อ
ตัวนี้เอาตัวนี้ซักคือว่าเอาจากเฮ็ดคือตัวเฮ็ดนี่
นั่นน่ะ
มัดมัดใส่หม่องไหนก็ได้ดูแหกับตัวนี้ มันสิบ่ได้ตกลงมา
เอาขึ้นไป
นี่มัดให้มันเก่งๆไปเลย มันบ่ได้จับยากนี่
เออแม่ ถูกต้องเลยขึ้นไป
มันอยู่ในผมผงมัน เออ
เอ้ย ดึงอีกตึ้งใต้นี้
เออผูกงานมันก็อยู่ผงมันน่ะมัน แล้วสิสั้นมันลงมามันอยู่หันละ อืม
เก็บได้
นี่ตัวดึงดูแหตัวนี้ขึ้นให้มันสูงๆไว้
อย่ามาเหยียบแพ้เด้อนั่นกากปากเด้อ
เออ
อย่างเงี้ยวะ เอ้ย
เหยียบแพ้เด้อ
เป็นแห้งหลายขนาดเลย
เอา ไป
สั่งโกนเนาะกันใช่ไหม
นี่นี่มัดต้นมัดต้นมัดต้นเหียนี่ใช้ต้นเสานี่ไว้ต้นไม้
นี่งวดงวดนู้นมาเอานี่
มันดันบ่มาแต่มันมีแต่ขีดตมเชื่อไป
พี่มันดันมันเมาเมาหยาออกดีกว่า
เมาหญ้าออกอย่างเดียว
เมาหยาออกบานนี่
ดึงสะหญ้าออก
ตักไปเด้อ นี่เอาขาวมันใส่นี่
เออฮะ
ใช้สองขาเลยอ่ะ
พี่พี่ลองเอาต้นมาซักนี้
ขาร้อยคนไหมขาชั้นมันถึงไม่ได้สูงคน
เอาต้นมาซักนี้
มันขึ้นมาได้มันต่ำ
เอาเอาเอาผ้าไปมัดใส่ไม้ไว้ข้างหนึงเอาออกข้างหนึง
ขึ้นบ่ได้
กี่กว่าขางนึงไหม
เออเออนี่ซักนี่ต้นนึง ซักที่ใดเอาซักหันเลยมันก็เสียวแพ้มันมันก็เสียวหยาออกเลย
เอาหญ้าออกมาแล้วก็เอาตัดเป็นตอนแต่ละคนมันน้อย
เออ เขาจะก็ตัดไปตอนหรอ
เออ
เขาก็ตัดไปตอนบานเขาก็เขาก็หูค่าแพ้เลย
เอาขึ้นเบิดขึ้นบ่ได้หรอก
พอ
บ่ขันมีต้นนี้เขาว่าดินสิบ่หลายหรอกเบิ่งทรงหรอ
ตัดเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วง
มันต้นกี่เต๋อต้นนี้ซื้อนี่
นี่มันนะ
พี่มานักกี่เต๋อที่ลงมาพี่บานนี่ พี่มามาหนาแพ้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตัดตัวคนตัดก็
เออ
ตัดเป็นช่วงเป็นช่วงไป
เออ
เอาไปล้อมตั้นขึ้นเลย
เอาไป โอ้ยไงต่ำเขาเนาะ
เอ้ยดีดี
อยู่บ่เนาะ
อยู่บนห้อง
คนเนี่ย
ย่านบ่อยู่อยู่
แม่นอยู่กันอยู่มันเป็น
อยู่อยู่
นี่
อยู่บ่เห็นเต้นไปใส่
บ้ามันออกมันหมุนออกทั้งไตหมดเด้อปลามัน
ช่วงช่วงปลาช่วงแพ้หาวไหม
อืม บ่ตั้งแต่ใส่เฮาก็จับอันใต้เทิงจับใส่กันอยู่นี่
นี่ตัวนี้ร้อยตัวเลย
พูดไหมมันสวนเขาใต้ดินมันน้ำดินน้ำลมมันชอบสวนออกเลยนี่มันแห้งแห้งของมัน
อืม
ถึงสนาม
ดินน้ำลมนี่มันมุดมันมันหมุนตมแล้วมันก็สวนออกใต้ดุ
เออ
โอ้ยมาตัดที่เรา
เงี้ยไปเลย
เออขึ้นไปครับ
ก็ว่าอยู่อยู่แนวมันยังเกิดเหงื่อมันหลายไหม
อ๋อบานมาดึงมาดึงแพ้ออกบาน
อืม
คุณลองลองผสมเลย แพ้แพ้แพ้
มันจมน้ำมัน
ใกล้แล้วใกล้แล้วอ่ะดึงเข้ามา
ผสมก็ต้องเบ็ดอะบาน เอา
จักหน่อย
ไหนบ่นที่ไหน
ไม่มีสักทุนแล้วข้างนอก
เอา
สักไพ่เดียวเขาก็เหยียบพังขึ้น
เอาเนี่ยสักก้อนบานเขาจะเขากินสักก้อนสักก้อน
ปลายังอยู่นี่มันอยู่ในแพนบ่เหมือนนี่
เออ
เออ
เออนี่เหมือนอยู่ในแพนบ่นี่
อยู่ในถุงเออ
มามาเดียว
อยู่ถุงบ่เป็นหยัง
เป็นถุงอยู่
มาไหนวะ
มันมันจะเพชรอะไร
ไปซะไปซะกี่เตะต้นลงกันเตะกวดลงบันก็แพ้เปื่อยตรงต้นถึงถึงสูง
เอาเลยเอาซักเอาลงกินกินลงกินน่ะ
ถึงเดียวถึงกี่เตะต้นลง
มันยังสิลงง่าย
ถึงเตะปีนกลับลงมานี่ มันไม่ถือว่าสูงมันถึงมาขึ้นนะเออห้องห้องในห้อง
เออ คือบอกของขอแต่กี่บาท
บอกหัวเลย
เฮ้ยหาสวมหันหาว่านบ่ได้กินรถสวมหันว่ามันไป
เนาะ
ติดมามันมันคนติดลม
อีห่า
มันหนักเด้อผา
เต๋อมันนักกี่กระตุ้มนี่แหละ
ผามันก็เลิก
แม่ละบาน แม่ละแม่ละ
โอ้ยพุ่นปลา
คนกำลังจะเอาปากยังว่าให้เมียนมือ
ตาว่าหน่อยตายอยู่
อืม
คนโกหกไป
เหลือใส่นี่
เออ
ปลากลุ่มนี่มันจะตัวใหญ่ป่ะ
เออเลยคุมมันนี่ก็บักหาเสียนเลยว่ะ
ลาปลากลุ่ม
ปลากุมปลาเอาอย่าง
แต่ว่ากลางว่าอะไรที่เราหาเสียนกลางกับพูดมันต้องบักรุ่นนู้น โค้งลงลิง
อืม